ในประเด็นทางด้านของการเมืองระหว่างประเทศนะครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนั้นได้มีการมาพูดกับรัฐมนตรีการต่างประเทศของสหรัฐนะครับ บอกว่าเราเนี่ยจะยังไม่มีการหยุดยิง จนกว่าตัวประกันทั้งหมดจะได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ ในแถลงการสั้นๆนะครับ พวกเขาเนี่ยก็มีการกล่าวถึงว่าเนทันยาฮูได้มีการบอกกับรัฐมนตรีการต่างประเทศของสหรัฐว่า เราเนี่ยนะครับจะไม่ทำการหยุดยิงอย่างเด็ดขาด หากว่าฮามาสนั้นก็ยังคงไม่มีการปล่อยตัวประกัน เขาก็มีการกล่าวอย่างสั้นๆนะครับ แล้วก็บอกว่าจะไม่มีการส่งเชื้อเพลิงนะครับเข้าไปยังฉนวนกาซา เนทันยาฮูก็ยังมีการกล่าวต่อมาว่าเขาจะต้องไปทำลายศัตรูของพวกเขาซะก่อน จนกว่าเราจะชนะ เพราะว่าศัตรูของอิสราเอลนั้นก็ต้องการมาทำลายล้างประเทศของเรา และพวกเขาต้องล้มเหลว เราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะได้รับชัยชนะ นั่นก็หมายถึงว่ากระบวนการทำลายกลุ่มนักรบฮามาสนั้นจะต้องบรรลุวัตถุประสงค์ และตัวประกันนั้นจะต้องกลับมาอย่างปลอดภัย แล้วก็ยังรวมถึงว่าอิสราเอลนั้นจะมีการเข้ามาฟื้นฟูความมั่นคงให้แก่พลเมืองของเขา แล้วก็ลูกหลานของเขา ซึ่งในช่วงเวลานี้ครับมันก็มีการหลั่งไหลมาซึ่งผู้อพยพนะครับจากฉนวนกาซาเนี่ยก็ข้ามที่ด่านลาฟา ชายแดนระหว่างกาซากับอียิปต์ก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะครับ คือปัจจุบันนี้ก็ได้รับรายงานว่ามันมีชาวต่างชาติประมาณ 353 คนนะครับที่เดินทางมาถึงอียิปต์โดยใช้จุดผ่านแดนลาฟาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่อียิปต์เนี่ยก็มีการออกมากล่าวนะครับว่าเรายืนยันแล้วว่าพลเมืองชาวอเมริกันแล้วก็ครอบครัวประมาณ 79 คนนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอียิปต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับในประเด็นข่าวสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในฉนวนกาซานะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ครับกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้มีการออกมายืนยันว่าพวกเขาได้มีการส่งโดรนสอดแนม ที่ไม่ได้มีการติดตั้งอาวุธของสหรัฐก็ทำการบินอยู่เหนือฉนวนกาซาครับ การบินดังกล่าวถูกมองว่านี่คือการบินครั้งแรกครับสำหรับอากาศยานไร้คนขับที่เราเรียกว่า UAV การมาสำหรับอากาศยานไร้คนขับแบบนี้นะครับก็เพื่อต้องการเข้ามาสนับสนุนปฏิบัติการช่วยเหลือตัวประกัน บนพื้นที่ของฉนวนกาซาครับพร้อมกับให้คำแนะนำและความช่วยเหลือหรือต้องการมาสนับสนุนพันธมิตรก็คืออิสราเอลในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นก็มีความพยายามครับที่จะทำการช่วยเหลือตัวประกัน ก็เป็นคำกล่าวของพลตรีแพทริกไรเดอร์โฆษกกระทรวงกลาโหมที่ได้มีการออกมากล่าวในแถลงการเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่เกี่ยวข้องกับเที่ยวบินอากาศยานไร้คนขับ UAV หลังจากที่กลุ่มนักรบฮามาสเปิดปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลในวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาคำแถลงของพลตรีแพทริกไรเดอร์ก็เป็นที่รับทราบว่านี่เป็นเที่ยวบินแรกครับสำหรับโดรน ซึ่งเมื่อวานนี้ครับสื่อนิวยอร์กไทม์เนี่ยนะครับก็ได้มีการมารายงานว่าโดรนเหล่านี้นะครับก็จะเป็นโดรนแบบ MQ-9 Reaper ที่มีการใช้งานโดยหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำลังสหรัฐ ถูกพบเห็นนะครับในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาจากเว็บไซต์ Flight Radar 24 ซึ่งเป็นเว็บไซต์ติดตามเที่ยวบินสาธารณะที่สามารถเข้าถึงได้ ในขณะที่อิสราเอลนั้นก็ยังคงทำการบินลาดตระเวนเหนือพื้นที่ฉนวนกาซาบ่อยครั้งขึ้นครับ ทางฝั่งของกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ได้มีการออกมากล่าวว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่โดรนของสหรัฐ ปฏิบัติภารกิจเหนือพื้นที่ของฉนวนกาซา แล้วเที่ยวบินนั้นก็ยังคงดำเนินการต่อไป อิสราเอลก็อยู่ในช่วงต้นของการลุกภาคพื้นดินในฉนวนกาซาและก็กล่าวด้วยว่านักรบฮามาสนั้นได้มีการจับกลุ่มตัวประกันไปกว่า 200 กว่าคน แล้วก็มีความเชื่อมั่นว่า 10 คนนั้นน่าจะเป็นพลเมืองชาวอเมริกันครับ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลาโหมนั้นมีการออกมาปฏิเสธนะครับที่จะตอบคำถาม ที่เกี่ยวข้องกับการที่สหรัฐอเมริกานั้นจะส่งโดรน MQ-9 Reaper เข้าไปปฏิบัติภารกิจเหนือพื้นที่กาซาหรือไม่ แต่ว่าในวันนี้ครับเขาก็มีการออกมากล่าวว่าคงไม่ต้องมีการพูดถึงอะไรแล้วครับ เพราะว่ารายงานดังกล่าวเนี่ยมันได้มีการถูกรายงานไปแล้วครับที่เกี่ยวข้องกับการใช้โดรน แต่มันก็ยังมีเรื่องของประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนด้วยครับ คือตลอดสงครามยูเครนที่ผ่านมาครับ อิสราเอลปฏิเสธครับที่จะจัดหายุทโธปกรณ์ด้านการทหารให้แก่ยูเครนมาโดยตลอด แล้วก็ยังรวมถึงว่ารัสเซียนั้นก็ถือว่ามีอิทธิพลนะครับเหนือประเทศซีเรีย มอสโกไม่ได้มีการเข้าขัดขวางนะครับหลังจากที่อิสราเอลมีการส่งเครื่องบินขับไล่ไปครับแล้วก็ไปบอมกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ของซีเรีย ก็ยังคงมีการปล่อยให้เครื่องบินรบของอิสราเอลนะครับทำการไปโจมตีทางอากาศต่อซีเรียได้ ถึงแม้ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียนั้นก็สามารถที่จะควบคุมน่านฟ้าตรงนี้ได้เกือบทั้งหมดก็ตามแต่ครับ จนมาถึงสงครามที่มันเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับที่กาซาเนี่ยครับดูเหมือนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมันก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปครับ คือแต่เดิมนั้นเวลาที่อิสราเอลนะครับจะมีการเข้าไปบอมในพื้นที่ของซีเรีย อิสราเอลมักจะมีการส่งคำเตือนนะครับไปถึงรัสเซียก่อน แต่ว่ามาในคราวนี้รู้สึกว่าอิสราเอลจะไม่มีการส่งคำเตือนไปให้แก่รัสเซียอีกต่อไป อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่ากลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในอิรักเนี่ยก็อ้างว่า พวกเขาได้มีการเข้าไปก่อเหตุครับโจมตีเมืองไอรัต ของอิสราเอลแล้วก็กล่าวว่ามันจะเป็นการยกระดับการดำเนินการครั้งสำคัญ และกลุ่มนี้มักจะเรียกตนเองว่าเป็นกลุ่มต่อต้านอิสลามในอิรักครับ พวกเขาเนี่ยก็มีการพุ่งเป้าโจมตีเป้าหมายฐานที่มั่นของศัตรู โดยเฉพาะฐานทัพสหรัฐในอิรัก หรือแม้แต่ฐานทัพสหรัฐในซีเรีย ซึ่งกลุ่มนี้ครับยังได้มีการออกมากล่าวว่าพวกเขาขอสนับสนุนประชาชนชาวปาเลสไตน์ แล้วก็ต้องการมาล้างแค้นครับ พวกเขาก็จะมีการมาเล่นงานฐานทัพสหรัฐ และก็พันธมิตรในภูมิภาคตรงนี้ครับ ในประเด็นทางด้านของการเมืองระหว่างประเทศนะครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนั้น ได้มีการมาพูดกับรัฐมนตรีการต่างประเทศของสหรัฐนะครับ บอกว่าเราเนี่ยจะยังไม่มีการหยุดยิง จนกว่าตัวประกันทั้งหมดจะได้รับการปล่อยตัวเป็นอิสระ ในแถลงการสั้นๆนะครับ พวกเขาเนี่ยก็มีการกล่าวถึงว่าเนทันยาฮูได้มีการบอกกับรัฐมนตรีการต่างประเทศของสหรัฐว่า เราเนี่ยนะครับจะไม่ทำการหยุดยิงอย่างเด็ดขาด หากว่าฮามาสนั้นก็ยังคงไม่มีการปล่อยตัวประกัน เขาก็มีการกล่าวอย่างสั้นๆนะครับ แล้วก็บอกว่าจะไม่มีการส่งเชื้อเพลิงนะครับเข้าไปยังฉนวนกาซา เนทันยาฮูก็ยังมีการกล่าวต่อมาว่าเขาจะต้องไปทำลายศัตรูของพวกเขาซะก่อน จนกว่าเราจะชนะ เพราะว่าศัตรูของอิสราเอลนั้นก็ต้องการมาทำลายล้างประเทศของเรา และพวกเขาต้องล้มเหลว เราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะได้รับชัยชนะ นั่นก็หมายถึงว่ากระบวนการทำลายกลุ่มนรกฮามาสนั้นจะต้องบรรลุวัตถุประสงค์ และตัวประกันนั้นจะต้องกลับมาอย่างปลอดภัย แล้วก็ยังรวมถึงว่าอิสราเอลนั้นจะมีการเข้ามาฟื้นฟูความมั่นคงให้แก่พลเมืองของเขา แล้วก็ลูกหลานของเขา ซึ่งในช่วงเวลานี้ครับมันก็มีการหลั่งไหลมาซึ่งผู้อพยพนะครับจากฉนวนกาซาเนี่ยก็ข้ามที่ด่านลาฟา ชายแดนระหว่างกาซากับอียิปต์ก็ยังคงดำเนินการต่อไปนะครับ คือปัจจุบันนี้ก็ได้รับรายงานว่ามันมีชาวต่างชาติประมาณ 353 คนนะครับ ที่เดินทางมาถึงอียิปต์โดยใช้จุดผ่านแดนลาฟาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ เจ้าหน้าที่อียิปต์เนี่ยก็มีการออกมากล่าวนะครับว่าเรายืนยันแล้วว่าพลเมืองชาวอเมริกันแล้วก็ครอบครัวประมาณ 79 คนนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงอียิปต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ